สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องในมื้อที่ฟ้าเป็นขมุกขมัวคือจั่งฝนสิตกเนาะจ้าสงสัยฟ้าเอ้ยฝนสิตกห้ามดอกบักม่วงหน่วยบักม่วงมื้อนี้กระถินน้อยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดเมนูต้มแห้งจ้าต้มแห้งตามคำเรียกร้องเลยเนาะบ่แน่ใจว่าต้มแห้งของแต่ละคนสิเป็นแบบใดแต่ว่ามื้อนี้กระถินน้อยก็จะมาแชร์สูตรต้มแห้งของกระถินน้อยเนาะจ้ามื้อนี้กระถินน้อยใส่ส่วนของปากหนามแล้วก็เครื่องในวัวมีคันแทนามีปอดมีหัวใจประมาณนี้ล่ะจ้ะขั้นตอนแรกกระถินน้อยก็จะเอามาล้างทำความสะอาดก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้กระถินน้อยไปซื้อมาจากเขียงที่แบบว่าเฮาก็บ่ได้ซื้อเป็นประจำนะคะเพิ่นเอามาวางขายเนาะก็เลยจะเอามาล้างกับเกลือเพราะว่าพวกปากหนามพวกอิหยังมันก็จะมีแบบว่ากลิ่นคาวๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเฮามาล้างกับเกลือนี่กลิ่นคาวมันจะลดลงหลายเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ซื้อมาในน้ำหนักรวมหนึ่งกิโลบาทเนาะจ้ะถ้าผู้ใดบ่มักเครื่องในบ่มักปากหนามก็สามารถใส่ส่วนของเนื้อหรือว่าส่วนอื่นๆที่เฮามักได้เนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะก็ล้างขัดถูกับเกลือไปเรื่อยๆจากนั้นก็เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะนี่ค่ะถ้าสมมุติมันมีแบบพวกเป็นหลืบไขมันอิหยังอยู่ใต้ท้องมันจั่งซี้เฮาก็เลาะเอาพวกหลืบไขมันออกเนาะเวลาเฮาไปต้มน่ะน้ำมันจะได้บ่เป็นไขคักค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นปากหนามวัวเนาะถ้าผู้ใดเคยกินจะรู้ว่าปากหนามน่ะถ้าเฮาบ่ได้แบบว่าไปเฮ็ดให้มันเปื่อยนี่คือแบบมันจะเหนียวคักจ้ะแบบเหนียวแบบยำบ่ขาดเลยเนาะอันนี้เฮาก็จะเอามาต้มแบบต้มแห้งต้มให้เปื่อยแล้วก็เอามาจุแจ่วเพี้ยขมๆเนาะจ้ะมื้อนี้อันนี้กระถินน้อยกะข้างหม้อน้ำร้อนไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะใส่น้ำลงไปสองลิตรใส่ตะไคร้แล้วก็ใส่ใบบักกูดลงไปเนาะจ้ะเวลาต้มเนื้อจะได้หอมๆอันนี้ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนจ้ะเพื่อเพิ่มความนัวความแซ่บให้กับเนื้อใส่ผงนัวลงไปนำถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะหรือว่าผู้ใดอยากได้แบบนัวตื่มกว่าเก่าก็สามารถใส่พวกผงปรุงรสรสดีอิหยังก็ได้ค่ะจากนั้นเราก็เอาเครื่องในเอาปากหนามที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในหม้อเลยเนาะจ้ะ อันนี้ตอนก่อนที่เรายังบ่ใส่เนื้อคือเราเฮ็ดไฟแรงๆให้น้ำมันเดือดเนาะจ้ะ พอเราใส่พวกเนื้อพวกเครื่องในลงไปแล้วเราก็จะเฮ็ดให้มันเป็นไฟกลางๆ เพราะว่าถ้าไฟแรงมากเกินไปเดี๋ยวพวกเอ็นพวก เอ่อ เครื่องในอิหยังต่างๆมันจะหดโตเร็วเกินไปแล้วมันสิเฮ็ดให้มันหยาบเนาะจ้ะ ถ้าถ้าเราใส่ไฟกลางๆแล้วค่อยๆต้มตุ๋นไปจั่งซี้ มันจะแบบว่าเปื่อยเร็วเนาะ นี่ค่ะ พอเราต้มไปเราก็จะเปิดฝาหม้อเป็นระยะระยะเพื่อตักเอาฟองที่มันลอยขึ้นมาข้างหน้าเนี่ยออกทิ่มไปเนาะจ้ะ ฟองตัวนี้ก็คือมันจะช่วยให้เอาถ้าเราเอาออกนะน้ำซุปเราจะใสงาม แล้วก็เอาพวกไขพวกสิ่งสกปรกกลิ่นคาวอิหยังออกได้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ ก็ตักฟองออกเรื่อยๆ อันนี้เป็นเป็นต้มแบบต้มแห้งต้มเปื่อยแบบที่บ่แม่นสูตรขมเด้อจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้เราจะกินกับแจ่วขมเนาะ ก็จะต้มแบบ อ่า แบบแซ่บๆนัวๆบ่มีรสขมเลย แต่ถ้าผู้ใดมักรสขมก็สามารถใส่เพี้ยวัวหรือว่าดีวัวแทนได้ ระหว่างรอเนื้อเปื่อยเราก็จะมาเฮ็ดแจ่วเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นการเฮ็ดแจ่ว แจ่วขม แจ่วขมแบบใส่ดีวัวจ้ะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นลงไปความเผ็ดตามมักเลยเนาะ แล้วก็ใส่ผงนัวไปกระชับรสชาติจักหน่อย ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ น้ำปลากับดีวัวใส่ในปริมาณใกล้เคียงกันเนาะ เพราะว่าเค็มไปตัดขม ขมไปตัดเค็ม มื้อนี้กระถินน้อยบ่มีเพี้ยวัวจ้ะ กระถินน้อยก็จะเฮ็ดแบบแจ่วดีวัวง่ายๆ เพื่อพ่อแม่พี่น้องท่านใดบ่สามารถซื้อหาซื้อเพี้ยวัวได้ก็สามารถเฮ็ดตามได้เนาะค่ะ อันนั้นเป็นดีน้องพรสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป จากนั้นเราก็คนให้มันเข้ากัน ความขม ความเค็มรสชาตินี่ก็คือเอาตามที่ เรามักเลยเด้อจ้ะ ปรุงได้ตามที่มักเลยเนาะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะบ่ได้กินแบบรสชาติแบบกระถินน้อยจั่งซี้ค่ะ สามารถปรับปรับรสชาติได้ นี่ค่ะ พอเราได้รสชาติที่ถูกใจแล้วเราก็จะใส่ผักลงไป ผักของเราก็จะมีหัวหอมแดง แล้วก็มีผักชีต้นหอมจ้ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ เวลาเฮ็ดแจ่วต้องต้องใส่พวกผักนำเด้อจ้ะ มันจั่งสิเป็นตากินเนาะ นี่ค่ะ มันสิหอม จากนั้นเราก็คนจักหน่อยเนาะจ้ะ แบบ ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อจักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แจ่วขมของเรา ถ้าจะเฮ็ดเป็นแจ่วส้มก็แค่เปลี่ยนจากดีวัวเป็นน้ำมะนาวจ้ะ น้ำบักนาว น้ำมะนาว น้ำบักนาวค่ะ ก็สิได้แจ่วส้มเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้ต้มเนื้อแห้งของเราก็สุกเปื่อยดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กล้องมันอาจจะบ่ค่อยโฟกัสเด้อค่ะ เพราะว่าควันมันหลายเนาะ แล้วก็หม้อมันก็อาจจะดูเคอะๆจักหน่อย เพราะว่าเราต้ม อันนี้กระถินน้อยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ถ้าผู้ใดมักแบบเปื่อยสุดๆก็สองชั่วโมงไปเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าผู้ใดมีเทคนิคใส่แกนบักนัดใส่บักหุ่งใส่น้ำแข็งอิหยังก็ใส่ไปเนาะ แต่ว่าอันนี้กระถินน้อยก็คือแบบบ่ได้เร่งรีบค่ะ ใส่เตาถ่านเราธรรมดา นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตัก อ่า พวกตอนเครื่องในตอนปากน้ำอิหยังต่างๆออกมาจากหม้อ แล้วเราก็จะไปหั่นเนาะจ้ะ น้ำซุปของมันนี่เราสามารถเอาไปปรุงรสใส่ผักชีต้นหอมใส่บักพริกสดนำก็ได้ค่ะ อันนี้กระถินน้อยก็จะเริ่มหั่นแล้วจ้า อันนี้เป็นตอนปากน้ำเด้อจ้าพี่น้อง ปากน้ำที่กระถินน้อยเห็นอันเพจอิหยังเพิ่นลงว่ามีคนไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันเหมือนมันมีจุดสีเหลืองๆอยู่ในตรงปากน้ำนะคะ อันนั้นมันเป็นไขมันมันเด้อจ้าพี่น้อง บ่ได้เป็นพิษเป็นภัยดอกเนาะ นี่ค่ะ ถ้าส่วน เอ่อ องค์ประกอบของวัวถ้าเราเฮ็ดสุกก็คือกินได้ปลอดภัยค่ะ อันนี้ก็เป็นคันแทนาจ้ะ คันแทนาหั่นเลยค่ะ ตอนใหญ่ก่อนน้อยก็ตามใจชอบของแต่ละคนเลยเด้อ อันนี้คือเปื่อยแบบเปื่อยพอดีกินนะจ๊ะ เปื่อยแบบบ่แม่นเปื่อยเละเนาะ แล้วก็คือผู้เฒ่าแขวบ่ดีก็สามารถกินได้เด้อจ้ะนี่ มันจะเป็นแบบกรุบๆแล้วก็แซ่บนัวค่ะ ปากน้ำนี่กระถินน้อยมักคัก เอามาเฮ็ดแจ่วฮ้อนแฮ่งแซ่บคักจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของหัวใจ ถ้าบ่หัวใจก็ไตเด้อจ้ะ พี่น้อง กระถินน้อยก็อันจำรายละเอียดบ่ค่อยได้เนาะ ฮู้แต่ว่ามันแซ่บ อันนี้ก็จะเป็นแบบยำกึดๆ คล้ายๆเรายำไตไก่จ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็หั่นไปเลย อันนี้กระถินน้อยบ่แน่ใจว่าเป็นอิหยัง พี่น้องเม้นบอกกระถินน้อยแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าซื้อมานำเพิ่นเพิ่นก็ใส่รวมๆให้เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เสิร์ฟพร้อมแจ่วขมของเราเลยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ เป็นตาแซ่บบ่คะ <laughs> เนื้อแบบเปื่อยๆหอมๆ กินกับแจ่วขม คุยคำใหญ่ๆจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดยังบ่มีกับข้าวกินแลงก็มากินข้าวกับกระถินน้อยเด้อจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวกระถินน้อยสิซิมสู่เบิ่ง รสชาติของแจ่วมันจะ เอ่อ เป็นขมอำลำ แล้วก็มีความนัวความเค็มจักหน่อยหนึ่งค่ะ ผสมผสานกัน แล้วก็กินกับปากน้ำกินกับอิหยังก็จะหอมกรุบๆกรอบๆค่ะ แซ่บนัวแน่นอน แต่สำหรับผู้ใดที่สนใจแจ่วแมงดาก็โทรมาเบอร์นี้เลยเด้อจ้า มีทั้งแบบกระปุกแล้วก็แบบเป็นถุงเนาะ แบบกระปุกเจ็ดสิบบาท แบบถุงครึ่งกิโลหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้าพี่น้อง กินกับหยังก็แซ่บ จ้ำกับหยังก็แซ่บ ถ้าผู้ใดบ่มักจ้ำสามารถเอาไปใส่ต้มใส่แกงก็ได้เด้อจ้า แทนพวกพริกแกงเนาะ มาซื้อมาหาไปไว้กินเด้อจ้าพี่น้อง สนใจสินค้าก็แอดไลน์ แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสาม หรือว่าโทรมาที่เบอร์ศูนย์หกห้าสี่เก้าศูนย์สี่สองสามสองเด้อจ้า ถ้าผู้ใดจดบ่ทันก็เบิ่งลิงก์ใต้คลิปเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ